กันบ้างนะครับสำนักงานจัดหางานจังหวัดแพร่จัดโครงการเพิ่มศักยภาพการจัดส่งผู้ฝึกปฏิบัติงานทางเทคนิคไทยในประเทศญี่ปุ่นครับ ที่ห้องประชุมมเหศักดิ์วิทยาลัยเทคนิคแพร่นะครับนายชัยสิทธิ์ชัยสำริดผลรองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เปิดโครงการเพิ่มศักยภาพการจัดส่งผู้ฝึกปฏิบัติงานทางเทคนิคไทยในประเทศญี่ปุ่นประจำปีงบประมาณ 2568 ครับโดยสำนักงานจัดหางานจังหวัดแพร่ร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคแพร่วิทยาลัยสารพัดช่างแพร่และองค์กรพัฒนาแรงงานระดับนานาชาติประเทศญี่ปุ่นจัดขึ้นเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจและเตรียมความพร้อมในการสอบคัดเลือกเป็นผู้ฝึกปฏิบัติงานทางเทคนิคไทยในประเทศญี่ปุ่นผ่านองค์กร IM Japan ครับ
โดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นนักศึกษาชายที่กำลังจะจบการศึกษา หรือจบการศึกษาในระดับชั้นม.6 ค่ะ ปวช ปวส หรือปริญญาตรี มีอายุ 18-30 ปีบริบูรณ์ จากวิทยาลัยเทคนิคแพร่ วิทยาลัยสารพัดช่างแพร่ และบุคคลภายนอกผู้มีคุณสมบัติตามหลักเกณฑ์จำนวน 50 คน ซึ่งปัจจุบันค่ะ จังหวัดแพร่มีแรงงานไปฝึกงานตามโครงการ IM Japan จำนวน 4 คนค่ะ
ครับโครงการดีๆแบบนี้นะครับ